อ้าวสุดท้ายพี่แจ็คกี้ ฝากอะไรถึงเอาเอาแฟนลิเวอร์พูลแล้วกัน
ครับผม
ปีนี้ฮะ ลุ้นแชมป์ยากไหม
ก็ยังลุ้นได้อยู่นะ เพราะว่าปีแล้วก็แพ้แค่คะแนนเดียว
อืม
อ่าก็ก็ลงลุ้นได้ แต่ว่าเป้าหมายหลักมันก็อยู่สองถ้วยใหญ่นะ
ครับผม
พรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่ง
อืม
อืม
ลิเวอร์พูลก็
เพราะพลาดไปนะ
มาตรฐานมันมันขึ้นมาตรงนี้ละอืม
ครับ
ครับ
แล้วเชื่อว่าเจนคล็อปก็น่าจะทำทีมให้ลุ้นทุกคนก็เชียร์เหมือนเดิมปกติ
ใช่ครับผม
อืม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 
ปีปี ปีที่จะถึงเนี่ยวันที่ห้าที่หกสิงหาวันแรกเนี่ย
ครับ
ครับ
น่าจะสนุก เพราะหลาย
อืม
ๆ ทีมก็มีการซื้อตัวโค้ชก็แต่ละคนใช่
อืม
อืม
ไหมอย่างสเปอร์เงี้ย
อืม
คอนเต้เขาก็รับประกันอยู่แล้ว
โอ้โห
ครับ
แล้วก็
เพราะล่าสุดผมเห็น
ใช่ไหม
เขาซ้อม pre-season โอ้โห
นอนหงายท้องเลย
อืม
ตายกันหมดเลย
เหนื่อย
ขนาดซอนยังตายคิดดู
อ่าใช่แล้วก็
อืมอืม
โอ้
อาร์เตต้าก็พัฒนาขึ้นดีขึ้นเยอะนี่ก็ได้ได้ตัวดีด้วย
ใช่ใช่ครับ ได้ตัวดีด้วยถูก
ได้เชซุสได้ดีด้วย แล้วก็มาแมนยูก็ได้โค้ชดีมา
อืม
แล้วก็แต่แมนยูแฟนแมนยูก็ต้องนิดนึงนะใจเย็นเออแบบ
ใช้เวลาหน่อยครับผม
ไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรมาก
ครับ
อืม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 
อะไรเงี้ย ผมว่าแมนยูนะปีเนี้ย ได้แชมป์ยูโรปาลีกแน่ มั่นใจนะฮะแล้ว
อืม
อืม
ก็ อาจจะไปแชมเปี้ยนลีกคือเข้าไปแชมเปี้ยนลีกได้สองทางคือในอันดับกับอะไรใช่ไหม
ได้อ่ากับถ้วยถ้วยเล็ก
ใช่ใช่น่าน่าจะน่าจะแทรกตัวได้นะ
ครับผม
อ่า
ครับ
top four เนี่ย
เออเออ
อ่า
เนี่ยแมนยูน่าจะอยู่
เออ
ลุ้นกันนี่พี่แจ็คกี้พูดไปแล้ว
อ่า
ครับผมนะฮะ
ครับผม